ไม่ไม่เอาไม่เองลูกไม่ทิ้งไม่เองไม่ไม่เอาไม่เองดีๆ ไม่ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เองดีๆเดี๋ยวก็สว่างสวย คลายตัวมันเอง ทุกสิ่งทุกอย่างทุกหมู่ทุกเหล่าทุกกรณีกรรมประเภทกรรมนะอดีตจนถึงปัจจุบันสิ่งใดไม่เหมาะไม่ควรกับคุณกับคุณรัตนตรัยมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะ กับสรรพสัตว์กับโลกธาตุสังสารวัฏกับสิ่งมีคุณทั้งหลายวัดวาศาสนาทุกสิ่งอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 ไม่ใช่การเอามันเต็มที่หน่อยลูกอนัตตาไม่เอาอนัตตาเอง ธรรมทั้งหลายก็ไม่เอาในธรรมทั้งหลายเองอยู่แล้วนะ ทุกอย่างมันไม่ใช่การเอาในตัวมันเองดั้งเดิมแท้แห่งปรมัตถสัจจะ มาหลงตั้งเอาซ้อนกันไปทีหลังเรียกว่าตัวตั้งเอาเป็นสมุทัย เป็นทุกข์ถ้าเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทั้งเหตุแห่งทุกข์และเป็นทั้งทุกข์ในตัวตั้งเอาเอง ดังนั้นดีๆ สภาวะไม่ใช่การเอากันในสภาวะเองลักษณะไม่ใช่การเอากันลักษณะเอง จิตไม่ใช่การเอากันในจิตเองลูกนะรู้ไม่ใช่การเอากันในรู้เอง <coughs> เห็นก็ไม่ใช่การเอากันในเห็นเอง ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองดีๆไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองดีๆ ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองดีๆล้างให้หมด <coughs> ล้างแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองดีๆ เหมือนกับไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองนั่นแหละลูกไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง
lấy
ไม่ใช่แค่ไม่ยึดอะไรหรือไม่ใช่แค่ไม่เอาอะไรลูก
Là với mà
ไม่ใช่แค่ไม่เอาสภาวะไม่เอาลักษณะไม่เอาจิตไม่เอาธาตุไม่เอาขันธ์ไม่เอาธรรม
thái không lấy
ไม่ใช่แค่ไม่เอาลูกไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองมันจะได้หมดจด
không lấy gì
ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง สรุปล้างสรุปเองสรุปล้างสรุปเองสรุปตัวสรุปเองดีๆ ไม่เอาตัวไม่เอาเอง สรุปตัวสรุปเองดีๆสรุปตัวสรุปเองดีๆสรุปสรุปล้างตัวสรุปเองดีๆ จะได้หมดสั้นหมดยาว ไม่ก็มันไม่ก็คือทั้งหมดของความไม่ยึดติดนั่นแหละ แต่ไม่แม้กระทั่งไม่เองลูกไม่ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอง ไม่ที่มันไม่ใช่การเอาแม้กระทั่งไม่เอง ไม่ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เอง ดีๆ ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองดีๆ
Lấy ra cả không lấy
และมันยังเหลือนิดเหลือหน่อยอะไรมันก็จะไม่เหลือมันจะบานทิ้งบานหมดคลายทิ้งคลายเอง ว่างไม่เอาว่างเองว่างไม่เอาว่างเองว่างไม่เอาว่างเอง
Tự lấy
ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง สมุทัยแห่งอุปทานสมุทัยแห่งความหลงติดหลงยึดที่มันซ้อนอยู่ในอะไรก็ตามที เรียกว่ามันจะล้างทั้งหมดมันจะคลาย ทิ้งคลายไปด้วยกันทั้งหมด มันจะไม่เป็นสมุทัยซ้อน ธาตุซ้อนขันธ์ซ้อนธรรม มันจะไม่เป็นเหตุแห่งทุกข์ในอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น พอไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไม่ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เองแล้วเนี่ย มันจะไม่เป็นสมุทัยซ้อนอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น มันจะไม่เป็นสมุทัยในอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น เรียกว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เจริญสมุทัย ตัวเจริญเป็นตัวสมุทัยซะเอง เป็นตัวเหตุซะเอง ทั้งเหตุแห่งทุกข์ทั้งเหตุแห่งวัฏฏะ คือลักษณะแห่งความเป็นเหตุตัวเดียวกันทั้งหมด ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่ใช่มัวแต่ไม่เอาอะไร
Có mảnh lên.
ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองไม่ใช่มัวแต่ไม่เอาอะไร สรุปตลอดสรุปช่วยสังสารวัฏตลอดสังสารวัฏในสังสารวัฏนอกพร้อมกันไป สรุปจบช่วยพร้อมกันไป ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่ใช่ไม่เอาอะไร ที่มันตั้งซ้อนเกาะซ้อนยึดซ้อนในสภาวะจิตลักษณะอารมณ์ ลักษณะธาตุขันธ์ธรรมจิตทั้งหลายเดี๋ยวมันก็คลายออกหมดเอง สรุปตลอดสรุปตัวสรุปเองตลอดลูก นุสติล้างในนุสติเองกันตลอด ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง ไม่ใช่ไม่เอาอะไร แล้วมันจะไม่เป็นสมุทัยไปเอง ไม่เป็นทั้งทุกข์ไม่เป็นทั้งเหตุแห่งทุกข์ไปเอง ไม่เป็นสังสารวัฏไม่เป็นทั้งเหตุแห่งสังสารวัฏไปเอง แล้วมันจะไม่เป็นทั้งมรรคไม่เป็นทั้งผลไม่เป็นทั้งนิพพานชนิดความคิดชนิดความเห็นความหมายชนิดทิฏฐิไปเอง มันจะไม่เป็นทั้งมรรคไม่เป็นทั้งผลไม่เป็นทั้งนิพพานชนิดความนึกความคิดชนิดทิฏฐิไปเอง ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง ไม่ใช่ไม่ยึดอะไร ไม่ยึดก็คือมันไม่ใช่การเอานั่นแหละนะเนื้อหาเดียวทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ย ไม่ยึดมันก็คือไม่ใช่การเอานั่นเอง จิตไม่ใช่การเอาจิตเองสภาวะไม่ใช่การเอากันในสภาวะเอง ธรรมทั้งหลายก็ไม่ใช่การเอากันในธรรมทั้งหลายเอง ไม่ว่าจะรูปธรรมหรือนามธรรม ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง นั่นแหละทั้งหมดของความไม่ยึดติดนะ ทั้งหมดเลยของ ความไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง สภาวะมันไม่เอาสภาวะมันเองอยู่แล้วแต่ไปหลงเอามันเอง
Tưởng
นะ มันไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองอยู่แล้วแต่ไปหลงยึดมันเอง
tự đi học tưởng
ที่ไปหลงยึดมันนี่แหละจึงเรียกว่าสมุทัย
nó gọi là nhân
สมุทัยก็คือแปลว่าเหตุนั่นเองเหตุแห่งทุกข์นั่นเอง
Chính là nhân của
จริงๆแล้วมันก็เป็นทั้งเหตุเป็นทั้งทุกข์ในตัวมันเองนั่นแหละ ที่เข้าไปยึดเนี่ยมันก็เป็นทั้งทุกข์และเป็นทั้งเหตุแห่งทุกข์ใน ในการเข้าไปยึดเอง ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองอย่ามัวแต่ไม่ยึดอะไร อย่ามัวแต่ไปไม่ยึดอะไร ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองแล้วมันจึงค่อยจบสมุทัย ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองจึงค่อยจบมรรคผลนิพพาน
Đạo quả niết bàn.
อย่ามัวแต่มรรคผลนิพพานแบบทิฏฐิ
Cái này
ความคิดความเห็นความหมาย
bàn là của
ว่ามรรคว่าผลว่านิพพานอย่างนั้นอย่างนี้อะไร
đạo rằng là niết bàn
ทิฏฐิอุปโลก ทิฏฐิสมุติทิฏฐิอุปโลก ไม่แม้กระทั่งไม่เองลูกไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง แล้วมันจะจบมรรคจบผลจบนิพพาน แบบทิฏฐิแบบคิดเอาแบบรู้สึกเอาแบบนึกเอา
Kiểu nghĩ lấy.
ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง ไม่ใช่มัวแต่ไม่ยึดอะไร อย่ามัวแต่คิดว่าไม่ยึดอะไร อย่ามัวแต่เห็นว่าไม่ยึดอะไรอย่ามัวแต่รู้สึกว่าไม่ยึดอะไร อย่ามัวแต่หลงเข้าใจว่าไม่ได้ยึดอะไร ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง มันจะได้หมดตัวหลงไม่ยึด หมดตัวหลงไม่ยึด ไอ้ที่คิดว่าไม่ยึดนั่นน่ะเราหลงไม่ยึด ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง หมดหลงไม่ยึด ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองเนื้อเนื้อหาเดียวกันหมดลูกความไม่ยึดติด เนื้อหาเดียวกันหมดไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง ที่ไม่แม้กระทั่งไม่เองนี่ก็คือไม่ไม่เอาไม่นั่นเอง ไม่แม้กระทั่งไม่เองนั่นน่ะเรียกว่าไม่ไม่เอาไม่นั่นเอง จะให้หมดจดก็ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง <coughs> ให้หมดจด จะให้มันหมดจดก็ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง ไม่ใช่ไม่เอาอะไร ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองไม่ใช่ไม่เอาอะไร อย่ามัวแต่ไปไม่เอาอะไร ไม่ไม่เอาไม่เอง ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง นี่เรียกว่าสรุปตัวสรุปเอง สรุปล้างสรุปเอง จบตัวจบเอง เปิดกว้างให้เต็มที่ เปิดเต็มที่หน่อยอย่ามาทรงตัวเองอย่ามาสำรวมอย่ามาทรงจิตอะไรมากมายอ่ะ เปิดไปสิ ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองอะไรเนี่ย ไม่ไม่เอาไม่เองเต็มที่หน่อยอย่าแค่ไม่ถ้าแค่ไม่เธอก็ตันอยู่แล้ว ไม่ไม่ใช่การเอาไม่เองเลยลูกดีๆอย่าไปแค่ไม่นะแค่ไม่ก็ยังตานอยู่พวกเธอ กรรมอนุสัยในการแค่แค่มันเยอะ นั่งก็แค่นอนก็แค่ยืนก็แค่เดินก็ยังแค่อยู่ อย่าแค่ไม่นะ ไม่ก็คือไม่มีขอบเขตเลยไม่ก็คือไม่มีที่สุดไม่มีประมาณเลยอย่าแค่ไม่ ไม่ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เองอย่าไปแค่ไม่ได้อย่างไร ต้องเจิดจ้าไปแล้วต้องเจิดจ้าไปแล้วไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปแล้ว เนาะแค่ไม่ได้อย่างไรนะอาจารย์หมอ ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เองลูก ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองดีๆ อย่าแค่นะถ้าเธอแค่เมื่อไหร่ก็คาอยู่แค่นั้นแหละ อย่าแค่ไม่อย่าแค่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง ไม่มีขอบเขตไปเลยลูก เปิดกว้างไปแบบไม่นั่นแหละเออมันจะได้ไม่จะได้ออกจากที่ไม่แค่ แค่ทีไรตั้งทีไรพวกเธอก็ เหนืดเหนียวทุกที กดทับตลอด ของหนักกดทับตลอดตัวตั้งอ่ะ กระจายออกไปเลยลูกกระจายออกไปแบบไหม้อะไรเออ ถ้าไหม้ก็ต้องแบบกระจายออกอย่าไหม้แค่ไหม้ กระจายออกแล้วเนี่ยมันจะเจิดจ้าไปเอง มันจะกลายเป็นไหม้ที่ไม่เอาไหม้ไปเอง เปิดกว้างออกไป ไม่แบบเปิดกว้างดีๆไม่แบบเปิดดีๆ มันจะได้ไม่มัวแต่แค่ไม่ เปิดกว้างไปเลยเปิดกว้างไปไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง เปิดให้เต็มที่ เปิดไปแบบไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง จะได้บานทิ้งบานบานทิ้งบานบานทิ้งบานบานไม่เอาบาน บานทิ้งบานเองเต็มที่หน่อย ทุกประโยคก็ใช้ได้หมดแหละใช้สรุปได้หมด ไม่มีประโยคไหนที่ไม่สรุปกันในประโยคเอง แม้กระทั่งไม่แม้ไม่แม้กระทั่งไม่เองนี่ก็ต้องแบบเปิดกว้างไปดีๆ มันจะไม่ใช่การยึดติดไปเอง ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองลูกแบบเปิดกว้างให้เต็มที่เลย ไปแบบไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองดีๆให้หมดจดล้างไปเรื่อยๆ จะกลายเป็นว่างล้างกันไปเอง และไม่แม้กระทั่งไม่เองกับไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะดีๆ ดีๆดอกไม้บานทิ้งบานลูกดอกบัวบานทิ้งบานไม่ใช่อยู่แค่บาน ไม่ไม่เอาไม่เองลูกดอกบัวบานทิ้งบานไม่ไม่ได้อยู่แค่บาน ไม่ทิ้งไม่เองไม่ไม่เอาไม่เองนั่นแหละมันจึงค่อยบานทิ้งบาน นั่นแหละดอกบัวทุกดอกบานทิ้งบานหมดแหละ นะ ดอกไม้ทุกดอกบานทิ้งบานนั่นแหละเออไม่ได้อยู่แค่บาน ไม่ได้อยู่แค่ไม่เอาไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองไม่ได้มาอยู่แค่ไม่ยึด อยู่แค่ไม่ยึดมันก็ยังไม่มาหากรุณาเลย ถ้าไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองเนี่ยอนุภาพมันจะคลายช่วยหลุดช่วยสังสารวัฏพร้อมกันไปเลย แล้วมันจะไปล้างไอ้ตัวหลงผู้ไม่ยึดด้วยนะมันมีผู้หลงไม่ยึดอยู่หลงผู้ไม่ยึดหลงไม่ยึดมันมีตัวนั้นอยู่นะ หลงติดหลงหลุดหลงยึดหลงไม่ยึด ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองนะมันจะล้างไอ้ตัวหลงไม่ยึดไปด้วย แจ่มแจ้งยังไงบานทิ้งบานน่ะ ไม่ใช่แต่ปากไม่ใช่แต่ คำพูดนะ นัยยะคืออะไร